แค่เหรียญในกระปุก ปังปอนจะซื้ออะไรในตลาดนัดได้บ้างนะ เช้าวันอาทิตย์ ปังปอนยิ้มกว้าง เพราะวันนี้แม่จะพาไปตลาดนัด เขาอุ้มกระปุกออมสินแน่น ตั้งใจจะใช้เหรียญที่เก็บมานานซะหน่อย ระหว่างเดินในตลาด มีของเล่นมากมายเต็มไปหมด เขามองซ้ายทีขวาที มีของที่อยากได้เต็มไปหมดเลย แต่พอหยิบกระปุกขึ้นมาดู ปังปอนนึกถึงคำของพ่อ
เงินทุกบาทจะมีค่าถ้าเราใช้มันอย่างรู้ใจตัวเองนะลูก
เขาเลยไม่รีบซื้อทันที แต่เดินต่อไปอีกหน่อย จนเห็นร้านของคุณลุงที่ขายต้นไม้เล็กๆ ในกระถาง เขายิ้ม แล้วใช้เหรียญทั้งหมด ซื้อต้นไม้ต้นหนึ่งกลับบ้าน เย็นวันนั้น ปังปอนยิ้มภูมิใจ รดน้ำต้นไม้ของเขาเบาๆ แล้วพูดกับแม่ว่า
หนูไม่ได้แค่ซื้อของ แต่ซื้อความสุขที่โตไปพร้อมกับต้นไม้นี่แหละครับ
แม่ยิ้มและลูบหัวลูกเบาๆ เพราะรู้ว่าวันนี้ ปังปอนเข้าใจคำว่า ใช้เงินให้มีค่าแล้วจริงๆ ของที่มีค่าที่สุด คือของที่เราใช้เงินซื้อด้วยความคิด ไม่ใช่แค่ความอยาก